5 ผักสมุนไพรสุดเจ๋ง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ไม่มีใครอยากเป็นโรคเบาหวานหรอกจริงไหมคะแต่อาหารหวานในบ้านเราก็ช่างน่าเย้ายวนใจให้ทานได้เรื่อยๆ ไม่มีวันเบื่อ ขนมปัง น้ำแข็งใส ชา กาแฟ สมูทตี้ฮันนี่โทษ บิงซู รวมไปถึงขนมไทยที่อร่อยล้ำแต่น้ำตาลก็มากมายมหาศาล วงเล็บเปิดใครที่ทำขนมไทยเป็นคงรู้ดีว่าใช้น้ำตาลมากแค่ไหนวงเล็บปิด แต่ช้าก่อนที่ทานเข้าไปแล้ว เราย้อนอดีตกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ จากนี้ไปทานอาหารหวานให้น้อยลง แล้วทานอาหารวิเศษดังต่อไปนี้ ที่จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดเราอย่างได้ผล จะมีอะไรบ้างตามสนุกเฮลไปดูกันเลย 1 จุดมะระขี้นก Wild Bitter Gourd ความขมของมะระขี้นกนี่แหละที่ยอดเยี่ยมสุดๆ เพราะมะระขี้นกจะช่วยเสริมการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนลดการสร้างน้ำตาลจากตับ เสริมการเผาผลาญน้ำตาล เพิ่มความไวต่ออินซูลิน เพิ่มความทนต่อกลูโคส และยังยับยั้งการหลั่งกลูโคสในลำไส้เล็กอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีรายงานอีกว่ามะระขี้นกสามารถชะลอความผิดปกติของไต การเกิดต้อกระจก การเสื่อมของเส้นประสาทซึ่งเป็นผลมาจากการที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานานหรือไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลเลือดให้ปกติได้อีกด้วย สามารถทานมะระขี้นกทั้งผล หรือปั่นผสมน้ำเล็กน้อย แล้วทานเป็นแก้วๆได้เช่นกันอย่าลืมเอาเม็ดออกก่อนทานหนัก 2 จุด ใบกะเพราบาซิล ไม่น่าเชื่อว่าใบกะเพราที่หลายคนเขี่ยทิ้ง จะมีประโยชน์ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย โดยใบกะเพราช่วยให้เซลล์ของตับอ่อนสามารถผลิตอินซูลินได้ดียิ่งขึ้นนอกจากลดน้ำตาลในเลือดได้แล้ว ยังช่วยลดปริมาณไขมันและคอเลสเตอรอลในร่างกายได้อีกด้วย แต่หากอยากทานใบกะเพราเพื่อช่วยลดน้ำตาลในเลือด ต้องทานใบกะเพราสดๆนะคะ 3 จุด ใบตำลึงทามือ แกงจืดตำลึง หรือต้มเลือดหมูที่ใส่ใบตำลึง ทานเข้าไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะใบตำลึงมีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีวิตามินซีสูง ช่วยบำรุงสายตาได้ดีอีกด้วย แต่ถ้าอยากให้เห็นผลเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดแบบชัดๆ ให้ลองนำเถาตำลึงแก่ๆ1กำมือต้มกับน้ำ หรือเลือกเป็นน้ำคั้นจากผลตำลึงดิบ ดื่มเช้าเย็นได้เช่นกัน 4 จุด แมงลัก บาซิลซี แมงลักกลายเป็นอาหารคู่ใจของใครหลายคนที่อยากลดน้ำหนัก ซึ่งดีต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานได้เหมือนกันเพราะแมงลักมีคุณสมบัติช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดจากการทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลง ดังนั้นหากจะเลือกทานแมงลัก อาจผสมในน้ำอัญชันที่บีบมะนาวเล็กน้อยก็ได้อร่อย สดชื่นและดีต่อสุขภาพแน่นอน 5 จุด กระเจี๊ยบเขียว กรีนโรเซล เมือกลื่นๆในกระเจี๊ยบมีประโยชน์มาก แม้ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบก็ตาม แต่ขอบอกว่านอกจากจะช่วยเคลือบกระเพาะอาหารไม่ให้กระเพาะอาหารเป็นแผลแล้ว ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดอย่างได้ผลอีกด้วย เพราะกระเจี๊ยบเขียวจะช่วยรักษาระดับการดูดซึมน้ำตาลจากลำไส้ใหญ่ให้คงที่ จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้เป็นอย่างดี อ่านเพิ่มคลิกมากกว่ามากกว่า 7 ประโยชน์ขั้นเทพของกระเจี๊ยบเขียวที่คุณอาจไม่รู้ แม้ว่าอาหารเหล่านี้จะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ก็ตาม แต่สาเหตุของน้ำตาลในเลือดสูงที่แท้จริง มาจากอาหารหวานจัดที่เราทานเป็นประจำนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทางที่ดีแล้วคุณควรลดการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลสูงจะดีที่สุด ขอให้สมุนไพรเหล่านี้เป็นเพียงตัวช่วยดีกว่าเนอะ ขอขอบคุณ ข้อมูล โคลอนหมอชาวบ้าน คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล